Like, What I doing? Yeah! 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 เยยมย่อยมากน่ก็ร้องทุกข์จังเลยแกมาแกมาแกมาเรายังไม่เสเรายังไม่เส What is the number มานหเวทีเลยค่เให้สตาร์อยนะคะเราอีงานั้งี่เท่าไหร่ใช่ม What is the <c oughs> number หก่ับครับ วันที่16อย่าลืมบอกตอบอ่อยนะคะงานยังมีตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะคะ12ถึง16เมษายนนะคะตามาล้วนๆวายลิฟต์่ะย้อีก้งนะคะที่ไกด์สกาเฟสิวนล2,000กับปันปันโซอราไและเฉลยนะคะเฉลยนะคะ T ย เดินล่หายุ่งเลยค่ะแล้วหานโลโก้อีชิตานออกไปด้วยนะคะอ่าหายคอไม่ได้เนะคะวันนี้นะคะผู้สนับสนุนนะคะกิจกรรมดีๆในวันนี้นะคะอีชิตันฟรีทีปวดปากกว้างและตันตันโซสวัสดีค่ะโอ้ใหญ่มากใหญ่มากเลยต้องเอ้ยโอ้โป๊โาเด้อป๊าดเด้อไปต่อครับค่ะและนี่ค<ะ>่ะก็คือผู้โชคดี ขออนุญาตค่ะขออนุญาตคุณเอคะคุณนายเคยมุดตาตรงกลางนี้ได้ไหมคะเรื่อเขาอย่างไรไม่หยุดเลยทุกท่านคะเดี๋ยวหันหน้ามาทางนี้นิดนึงนะคะขอเก็บภาพนิดนึงขอเก็บภาพหันหน้ามาทางด้านนี้ค่ะหันหน้ามาทางด้านนี้ผู้โชคดีค่ะหันหน้ามาทางด้านนี้จ้าหันหน้ามาทางว้าวว้าตู้ you kick in Niki okay <목소리> 오늘 벌써 방방 끝났어? why like like percent 좀푸 why i k i k you i n k 나는 뭐야 1st, 2nd, 3rd, 4노노노